สื่อเวียดนามจวกแรง ผู้ตัดสินเป็นเพื่อนกับอิชิอิ ชี้บอลออกแล้วแต่ยังเล่นต่อได้ ตลกสิ้นดี หลังไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามประเด็นร้อนแรงสำหรับกีฬาวงการฟุตบอลกันนะคะ ซึ่งเพจชื่อดังของเวียดนามได้ออกมาจวกยับสับเละ ระบุจังหวะเสกสรรราตรีแข้งของช้างศึกทีมชาติไทย คล้ายกับจังหวะปัญหาที่นำไปสู่การได้ประตูในเกมพบกับแข้งแดนตากาล็อก ทีมชาติฟิลิปปินส์ จังหวะดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นในนาทีที่ 37 เมื่อเสกสรรราตรีเปิดบอลที่กำลังจะหลุดออกเส้นทางหลังทางฝั่งขวานะคะ เข้ามาให้พีระดลฉ่ำรัศมี ยิงประตูให้กับช้างศึกทีมชาติไทยขึ้นนำ1-0 ก่อนที่จะต่อมานะคะ เวลาที่ชนะพร้อมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ อาเซียนคัพ 2024 ได้ ทั้งนี้ค่ะ เวียดนามฟุตบอลระบุว่า บอลออกไปแล้วยังปล่อยให้เล่นต่อได้ มันตลกเกินไป พร้อมจวกผู้ตัดสิน คือเพื่อนร่วมชั้นของโค้ชชาวญี่ปุ่น หลังจากเจอประเด็นนี้เข้าไปนะคะทำให้แฟนบอลชาวไทยเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ นานานะคะ บอกว่าถ้าเป็นเพื่อนกันจริงทำไมจังหวะแฮนด์บอล2ลูกถึงไม่พูดถึง แถมโค้ชอิชิอินะคะ ก็ยังโดนใบเหลืองอีกด้วยเพื่อนกันยังไง แฮนด์บอล2รอบติดในเขตโทษ ไทยยังไม่ได้ยิงจุดโทษสักลูก ถ้าเป็นเส้นตรง ดูมุมกล้องมันไม่ออกนะ ไม่ดูกันเลยมุมเส้นหลังด้วยออกไม่เต็มยังมีส่วนในเส้น 5-10% มันไม่ถือว่าออกไลน์แมนก็อยู่ตรงนั้นน่าจะเห็นชัดและไม่ได้ยกธงนี่ ส่วนแฮนด์บอล2ครั้งชัดเจนมากควรได้จุดโทษทั้ง2ครั้ง เกิดอาการกลัวขึ้นมาหรอทำไมถึงวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของแฟนๆบอลนะคะ ที่ต้องบอกว่าก็เข้ามาปกป้องค่ะในคะแนนนี้นะคะ ซึ่งก็มีการซูมภาพหลายภาพเลยนะคะ ที่ยืนยันว่าไม่ออกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดคะแนนที่ช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมของมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นได้ไปนะคะ ภายหลังจากเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 3-1 นะคะ รวมผล 2 ชนะ 4-3 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ 2024 ได้สำเร็จ จากชัยชนะดังกล่าวทำให้ช้างศึกทีมชาติไทยบวกไป 1.682 คะแนนทำให้มีเพิ่มเป็น 1232.17 คะแนน พร้อมขยับอันดับที่ 97 ของโลก ขึ้นไปสู่อันดับ 96 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการ โดยจะมีการประกาศยืนยันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ และซึ่งหลายๆคนนะคะก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า สุพนัทเหมือนตานะคะ ที่ลงมาในช่วงต่อเวลาพิเศษที่มงทำคะแนนให้กับทีมชาติไทย สามารถเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้นั้น มีอาการไม่สบายพร้อมก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ลงวอร์มพร้อมกับเพื่อนๆ ซึ่งสุภโชคสารชาตินะคะ ได้ออกมาเปิดใจถึงน้องชายอย่างสุพนัทว่าสำหรับแบงค์ไม่มีอะไรต้องพูด เขาสำคัญกับทีมขนาดไหน ขนาดป่วยลงมายังลงมายิงประตูชัย ผมไม่มีอะไรจะพูด นอกจากภูมิใจในตัวน้องในช่วงหลังจบ 90 นาที พี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีนะคะ พูดในช่วงหลังจบเกม บอกว่าเรามีทางเลือกเดียวคือต้องเข้าชิง นักฟุตบอลทุกคนเสียสละเวลา เพื่อไม่ให้อยู่กับครอบครัว และเราจะปล่อยมันไปแค่นี้หรอ ต้องกระตุ้นพวกเราตลอด 30 นาทีของช่วงต่อเวลาพิเศษ อันดับแรกต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันตลอด 120 นาที และเราต้องคุยกันตั้งแต่เริ่มว่าเราจะเอาชนะ และมาได้ประตูที่ 3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ และต้องยอมรับใจทุกคนที่วิ่งกันสุดๆ ฟอร์มส่วนตัวอยากทำให้ดีกว่านี้ แต่พยายามเซฟไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเป็นเวลาค่อนข้างนาน ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่เข้ามาเชียร์เยอะมากๆ เรารับรู้ได้ถึงแฟนบอลที่ร้องเพลงตะโกน เรารับรู้เกมนัดชิงในบ้านอยากให้แฟนบอลเข้ามาเต็มสนามให้เยอะกว่านี้ และมาฉลองแชมป์ด้วยกัน ซึ่งหลังจากแข่งเสร็จนะคะ ศุภณัฏฐ์ค่ะที่มีอาการไม่สบายก็ขึ้นรถไปโรงพยาบาลทันที พร้อมกับบอกว่าน่าจะไม่มีปัญหาในรอบชิง ซึ่งทีมชาติไทยนะคะ จะบุกไปเยือนทีมชาติเวียดนามในวันที่ 2 มกราคม 2568 พร้อมกับทีมชาติเวียดนามเข้ามาพบกับไทยวันที่ 5 มกราคม 2568 เช่นเดียวกันค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ